Tilta Float กับ Ronin นะสองคนเดินก็จะตามตามกันอย่าเดินเร็วนะ ที่เดินเร็วไม่ได้เพราะพี่ครั้งแรก นะครับ ก็เป็น ตัวกล้อง เอช วัน เอส เสียงผมใช้ผ่าน wireless ส่วนคนถ่ายก็ตามอายุนะครับโฟกัสไม่ได้นะครับระยะเขาก็อยู่กับผมแค่สามเมตรผมก็ต้องเดินตามเขาไปประมาณนี้นะครับที่หมุนนะเนี่ยกลับ โอเค โอเคแล้วพี่เอาอันนี้ไปด้านข้าง พี่จะไม่เห็นผมแล้วทีนี้ อย่างเนี้ยพี่เดินไปหน้าแล้วผมเดินตามมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อ่า
เราเดินคุยกันใช่ป่ะ
ใช่เดินคุยกันเหมือนกับสองคนนะคนคนเดินผมเนี่ยเมื่อคืนหลายขวดไปหน่อยเลยเดินเอียงๆนะครับนี่คือระยะที่เราเดินนะเราเดินตามมา เดินตามมา เดินตามมานะครับ มา เดินตามมา โอเค ไม่กล้องเข้ามาข้างหลังดิเลนมาข้างหลังอ้าวหมุนมั่วละ นี่ ไม่ใช่เป็นตากล้อง เนี่ยมันก็คือเราเดินคุยไปเขาก็เดินถ่าย นะครับ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อ่ะ อาจารย์ แย่แย่ เหมือนกับอาจารย์ไปยกเวทเลยนี่ช่างภาพแย่
เออ
สวัสดีครับ
ให้มัน control ได้ง่ายว่า
control control ได้ปกติมันต้องต่อที่ handle control แต่ผมไม่ได้ต่อไว้ อันนี้ก็คือให้เดินว่านิ่งไหมอ่ะถอยมาเลยเดินมาเลยนิ่งไหมเดินเร็วๆผมมาไม่ทันเลย ระยะหนึ่งเมตร อ่ะนิ่งนะ โอเควิ่ง
แต่จริงๆถ้าเกิดถอดนิ่งๆอ่ะก็ใช้ไอ้เนี่ย ช่วยในเรื่อง
โอเคพอแล้ว